คุณชายมีข่าวใหญ่จากทหารพันเงาครับ ตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสของนายหญิงน้อย แต่ในตอกเล็กๆเห็นพวกนักเลงอยู่หลายคนครับ พวกมันน่ะถูกดักโจมตีจนหมดแล้ว สืบต่อไปโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดรอบๆครับคุณชาย ในเมื่อนายหญิงจัดการพวกมันได้แล้ว ก็น่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่คุณชายออกมาข้างนอกแบบนี้ ถ้าสื่อเห็นเข้า ข่าวที่คุณแกล้งตายคงปิดไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องสนความปลอดภัยของฉัน ตอนนี้พ่อตาแม่ยายก็กลับยุโรปตะวันออกไปแล้ว ฉันต้องรีบช่วยมูมูให้ได้ รายใจจริงๆ หัวหน้าองค์กรอันเยที่แข็งแกร่งท้องแล้ว และก็อ่อนแอขนาดนี้ ตอนนี้เดินยังลำบาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องต่อสู้ แย่แล้วซอยตัน การต่อสู้เมื่อกี้ก็แย่แล้ว ตอนนี้ก็หมดหนทางแล้วจริงๆ ใจตัวแสบ ทำร้ายพี่น้องของเรา ดูซิว่าแกจะหนีไปไหนได้อีก โอ้ หน้าตาสวยดีนี่ วันนี้ไม่ปล่อยแกไปหรอกนะ ลูกๆ วางใจเถอะ แม่จะสู้จนสุดชีวิต ไม่ให้พวกหนูเป็นอะไรแน่นอน ขอโทษนะ ฉันมาช้าไป มาได้ทันเวลาพอดี ฝากด้วยนะ ได้สิ เหลือไว้แค่คนให้การเป็นหนึ่งคนเท่านั้น จำไว้เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วย ครับทหารบ้านเงาเริ่มปฏิบัติการ พวกเราจบเฮแล้วจบเฮแล้ว นายหาฉันเจอได้อย่างไง เยซูเชียหาตัวเธอไม่เจอน่ะ ดังนั้นพวกเราก็เลยดูทุกซอยในถนนนี้ เกือบจะสายเกินไปแล้ว ต่อไปอ่ะห้ามวิ่งไปไหนคนเดียวอีก ถ้าจะไปฉันก็ต้องไปด้วย อืม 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 อ่า นายเกิดปีจอหรือไง ฉันเกิดจะหายใจไม่ออกแล้วนะเนี่ย <laughs> ไปกันเถอะคุณนายทรงกับคุณชายทรงกลับบ้านกัน คฤหาสน์ยอดหุบเขาเหลียงหวาง เมื่อกี้หมอตรวจดูแล้วมูมูกับลูกในท้องไม่เป็นอะไรโชคดีจริงๆ คุณชายไอ้พวกกุ้ยนั่นน่ะบอกเจ้าของมันน่ะออกมาแล้วครับ เฮ้ยชินชิน นางผู้หญิงหน้าไม่อายนับวันยิ่งเหิมจริงๆ เฮ้ยชินชินต้องคิดว่าคุณชายตายแล้วดังนั้นก็เลยคิดว่าจะแก้แค้นนายหญิงน้อย ไม่ว่ายังไงฉันน่ะก็ไม่ปล่อยเธอไป ให้บริษัท เอ เอ็ม ประกาศออกไปว่ากำลังเดินหน้าโปรเจกต์ใหม่ หาหุ้นส่วนใหม่มาพัฒนาที่ดิน ยุคสมัยอันดับหนึ่ง ปล่อยข่าวนี้ออกไปโดยเฉพาะต้องให้เฮ่อจินรู้ด้วย ยุคสมัยอันดับหนึ่งหรอ ถ้าอย่างนั้นตรงนั้นก็ต้องเป็นที่ทำเลทองเฮ่อจินน่ะจะพลาดได้ยังไงเฮ้อเฮ่อชินชินคุณลุมฝังศพตัวเองจริงๆ ใช่ฉันต้องการให้ทั้งหมดของตระกูลเฮ่อพังพินาศ บริษัทตระกูลทรง ได้ยินว่าท่านประธานเฮ่อก็สนใจโครงการอสังหาริมทรัพย์ย่านใจกลางเมืองนั้นเหมือนกัน <laughs> ได้มีโอกาสร่วมมือกับบริษัทใหญ่อย่างบริษัท เอ เอ็ม โครงการนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับทรงเฟิงจิ้งจอกเจ้าเร่คิดจะโรคเนื้อชิ้นใหญ่นี้เหมือนกันหรอ โครงการนี้ใหญ่เกินไปบริษัทตระกูลเฮ่อคงไม่มีกำลังจะรับไหวงั้นพวกเรามาร่วมหุ้นกันเลยดีไหมล่ะ <laughs> ทำยากอยู่นะครับผมเซ็นสัญญากับบริษัท เอ เอ็ม ไปแล้วด้วย อีกอย่างบริษัทตระกูลทรงตอนนี้ก็ดูจะลำบากคงมีเงินเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ เฮ้อจินคุณหมายความว่าอย่างไง คุณคิดจะสลัดบริษัทของเราอย่างนั้นหรอคุณคิดว่าตัวเองรวยมากหรือไง ผมก็เป็นแค่หุ้นส่วนเล็กๆของตระกูลรั่วท่านประธานทรงอย่าพูดแบบนี้เลยดีกว่านะครับผมยังมีธุระต้องทำขอตัวก่อนนะครับ แก ทรงเฟิงเอ้ยทรงเฟิงนายมันคนไร้ประโยชน์ รอฉันจัดการโครงการนี้เสร็จก่อนจะกลับมาทำลายบริษัททรงของแก พ่อคะคิดจะทุ่มเงินทั้งหมดไปจริงๆหรอคะหุ้นของเรามันจะอันตรายเกินไปนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปสนนะแกนั่นหรอกรอให้ได้กำไรอ่ะพวกมันน่ะจะนับถือพ่อเอง อีกอย่างซงสวินนั่นน่ะจนตายก็ไม่รู้ว่าลูกดีแค่ไหนพ่อก็ต้องซื้อบริษัททรงมาให้ได้แล้วแก้แค้นแทนลูกเอง ขอบคุณครับพ่อ หลงสวินตายแล้วฉันต้องส่งมูจินนั่นตามไปอย่างแน่นอนคราวนี้นักฆ่าทำไม่สำเร็จแต่ฉันไม่มีทางยอมแพ้แน่ฉันต้องฆ่าเธอให้ได้ ว่ากันว่าประธานบริษัท เอ เอ็ม ยังหนุ่มและหล่อมากเพราะว่าพวกเธอน่าจะเหมาะสมกันดีนะ พ่อพูดอะไรแบบนั้นคะหนูจะเหมาะสมขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อันที่จริงก็มีแต่ผู้ชายแบบนั้นแหละถึงจะเหมาะสมกับฐานะของฉัน เขาต้องโดดเด่นกว่าทรงสวินแน่นอนทรงสวินที่ตายไปแล้วก็ต้องเสียใจ คฤหาสน์บนเขาเรียงหวาง ตระกูลเฮ่อเซ็นสัญญากับพวกเราแล้วนี่ครับคุณชาย ดีมาก ความรักของเฮ่อจิ้งนี่สูงจริงๆนะครับซื้อโควต้าไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ <laughs> เขาอยากได้พวกเราก็ให้เขาไปส่วนเรื่องที่ยังฮุบได้ไหมนั่นก็เรื่องของเขา ในระหว่างที่ดำเนินการก็แอบตัดขาเขาสักหน่อยครับ แค่พวกเรายื้อเวลาไว้บริษัทเฮ่อก็ไม่น่ารอด ใช่ ถึงเวลาตกปลาแล้ว ผับหน้าเมืองหลวง พ่อคะจะไม่มีปัญหาอะไรจริงๆหรอคะ ขั้นตอนที่พวกเรารับผิดชอบทำไมถึงมีปัญหาได้ล่ะคะตอนนี้แผนกก่อสร้างก็มาตรวจทุกวันอย่างเข้มงวดบริษัท เอ เอ็ม ก็เหมือนจะหยุดร่วมมือกับเรา ทั้งที่พ่อก็เลือกวัสดุด้วยตัวเองทำไมถึงเป็นแบบนี้ แปดพัน กว่าล้านที่ทุ่มไปกับบริษัทของเราจะรับไม่ไหวอยู่แล้ว อย่าเพิ่งใจร้อนไปพ่อนัดประธานสำนักงานอุตสาหกรรมและพาณิชย์มากินข้าวด้วยกันแล้วเพื่อจะสะสางเรื่องนี้ ต้องพึ่งลูกแล้วนะชินชินครั้งหน้าลูกต้องดีกับท่านประธานศูนย์เข้าไว้นะเสียเปรียบนิดหน่อยก็ต้องอดทนไว้ค่ะพ่อ อายาท่านประธานเหรอให้พวกคุณรอนานเลยสิท่ารู้สึกผิดจังเลยนะ ประธานอุตสาหกรรมประพานิชประธานศูนย์ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับคนชั้นสูงอ่ะก็งานเยอะแบบนี้แหละครับมามามาเชิญนั่งครับ ท่านประธานศูนย์สวัสดีค่ะ <laughs> คุณหนูเฮ้อช่างสมกับหญิงงามอันดับหนึ่งของเมืองหลวงจริงๆนะสวยมากเลยครับ ถุยไอ้แกหน้าไม่อายน่ารำคาญจริงๆบ้าหน้าเมืองหลวง ชินชินผู้อำนวยการศูนย์ชมโรคยังไม่รีบไปดื่มเหล้าขอบคุณเขาอีก ผู้อำนวยการศูนย์ฉันขอดื่มให้คุณสักแก้ว <laughs> ดีครับดี คุณหนูเฮ้อไม่ดื่มสักแก้วหรอครับเป็นไรไป ฉันดื่มมากไม่ค่อยได้จะสู้คุณได้ยังไง <laughs> คุณหนูเฮ้อดื่มเหล้ามากไม่ได้งั้นหรอ ให้ผมทดลองหน่อยสิ ไม่ได้นะคะ ประธานเฮ้อนี่คุณหมายความว่ายังไงครับ ชินชินรีบขอโทษผู้อำนวยการเขาซะสิ ผู้อำนวยการศูนย์เป็นความผิดของฉันเองอย่าถือสาฉันเลยนะคะฉันจะดื่มหนึ่งแก้วเพื่อไถ่โทษค่ะ หนึ่งแก้วเพื่อไถ่โทษงั้นหรอแต่ว่าต้องเป็นอันนี้นะ ได้ครับต้องทำให้ผู้อำนวยการศูนย์พอใจแน่นอนครับเอออันนี้ใหญ่เกินไปแล้ว มาชินชินรีบดื่ม อึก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  ไอ้ยาเป็นหัวจังเลยค่ะ นี่สิถึงจะถูก ผู้อำนวยการศูนย์โครงการการก่อสร้างของเรากำลังลำบากหวังว่าท่านจะช่วยเราสักเรื่องไปผ่านพวกเราไปได้ไหมคะ ไอ้ยาเรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันเถอะประธานเฮ้อก็ดื่มเยอะแล้วควรจะไปห้องน้ำได้ละมั้ง เออผมยังไม่ดื่มนะครับผมอยู่ที่เนี่ยเป็นเพื่อนท่านดีกว่า มีคุณหนูเฮ้อคอยอยู่เป็นเพื่อนท่านประธานเองก็รีบไปได้แล้วพอได้แล้วความลำบากของพวกคุณน่ะผมจะจำไว้ งั้น งั้นผมขอตัวก่อนนะครับพ่อ เพื่อธุรกิจตระกูลเฮ้อชินชินหนูต้องเสียสละสักครั้ง ห้องพักแขก อ้า หลงสวินมาแล้วเหรอฉันรู้ว่าคุณรักฉัน อืมฉันร้อนจังรีบมาสิฉันอยากให้คุณน่ะมาตรงหน้าฉัน <laughs> อ้าย ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ คุณทำอะไรฉัน นางผู้หญิงหน้าไม่อาย จะเสียงดังทำไม เมื่อวานเธอยั่วฉันเอง สารเลว ฉันจะไปแจ้งความ แล้วแต่ อีกอย่างธุรกิจตระกูลเฮ่อที่ขอฉันไว้น่ะ ฉันไม่มีข้อแม้จะสนใจ อ้า กล้องวงจรปิด เฮ้อชินชิน การลอบสังหารนายหญิง สภาพตอนนี้ก็สมควรแล้ว มันยังไม่จบหรอก เอาตัวเธอไป ต้องจับตัวเธอ จะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้